สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ถ้าท่านผู้ฟังมองขึ้นไป บนท้องฟ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลา กลางคืน สิ่งที่สว่างที่สุด ในท้องฟ้า ในเวลากลางคืน คำตอบง่ายๆท่านผู้ฟัง นั่นคือดวงจันทร์ ดวงจันทร์เป็นสิ่งที่สว่างที่สุด บนท้องฟ้า ในเวลากลางคืน ถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเวลากลางวัน เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางวันนี่ ท้องฟ้ามันก็สว่างทั้งหมดนะ แต่สิ่งที่สว่างที่สุด ในบนท้องฟ้า ในเวลากลางวัน โอ้ยเด็กป.4 ก็ยังตอบได้ นั่นคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่ สว่างที่สุด บนท้องฟ้า ในเวลากลางวัน ไม่ได้มีพระอาทิตย์สองดวงพระอาทิตย์ดวงไหนพระอาทิตย์มีดวงเดียว สมัยนี้เป็นสมัยที่มีพระอาทิตย์ดวงเดียวท่านผู้ฟัง ยังไม่ได้มีพระอาทิตย์สองดวง โลกเราก็มีดวงจันทร์ดวงเดียว ไม่ได้มีดวงจันทร์หลายๆดวงเหมือนกับดาวดวงอื่น มีพระอาทิตย์ดวงเดียว มีพระจันทร์ดวงเดียว แต่ในตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเราดูให้ดีๆนอกจากมีพระจันทร์ แต่ต่อให้พระจันทร์มันเป็นจันทร์เสี้ยว ไม่ได้เป็นจันทร์เต็มดวง ก็ยังสว่าง กว่าดวงดาวอื่นๆแต่ทีนี้เรากำลังพูดถึงในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง คืนพระจันทร์เต็มดวง โอ้ยสิ่งที่สว่างไสวที่สุดเหมือนกับติดหลอดไฟอย่างนั้นเลย นะพื้นต้นไม้อะไรก็สว่างขึ้นมาจนกระทั่งมีเงานั่นนะ นั่นคือคืน พระจันทร์เต็มดวง สิ่งที่สว่างรองมาก็มีดาวดวงนั้นดาวดวงนี้ แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับแสงหิ่งห้อย แต่แสงหิ่งห้อยโอ้ มันแวบๆนิดเดียวจะสร้างเงามันยังสร้างไม่ได้เลยซ้ำ นะเพราะว่ามันเป็นแสงนิดเดียว นะเต็มให้ตัวมันมีแสงขึ้นมาได้แวบเดียว แล้วก็สักครู่หนึ่งแล้วก็ดับไปแล้วก็มีขึ้นมาอีก นี่คือลักษณะแสงหิ่งห้อย สิ่งที่พระเจ้าเปรียบเทียบ ในที่นี้แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านเปรียบเทียบเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ก็คือความเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เปรียบเหมือนกับดวงจันทร์ ในเวลากลางคืน ความเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับดวงอาทิตย์ ในเวลากลางวันแต่ไม่มีอะไรสว่างไปกว่านั้น มันก็เป็นสิ่งที่ทำสิ่งอื่นให้สว่างขึ้นมา แต่ทำสิ่งอื่นให้ มีการปรากฏขึ้นมา แต่อย่างในคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ตอนกลางคืนมันมืดจริงๆ ในสมัยก่อนที่เรายังไม่มีไฟฟ้า ยังไม่มีระบบแสงสว่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาก็ต้องจุดเทียนเอาแต่ในคืนจันทร์วันเพ็ญเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องจุดเทียนเลย เห็นสิ่งต่างๆไปหมด แต่คือคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยทราบ นั่นเพราะว่าเรามีแสงสว่างจนชินแล้ว แต่อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาวัดป่าวัดเขา ไฟฟ้าไม่ค่อยมี หรือว่าตามถนนหนทางไม่ได้มีไฟ เราไปเดินตอนกลางคืน คืนจันทร์วันเพ็ญเนี่ย เราชัวร์ว่าโอ้มันสว่างดีไงแต่ไม่ติดไฟก็ได้ไม่ต้องเปิดไฟฉาย และไม่ต้องไต้เทียน จุดไฟก็สว่างอยู่ และนี่เป็นลักษณะที่พระเจ้าเปรียบเทียบว่า ความสามารถของพระองค์เป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตอนกลางคืน หนึ่งเดียวในตอนกลางวัน แต่ไม่มีอะไรจะมาเปรียบเทียบได้ไม่มีดวงอาทิตย์ดวงที่สองที่มันเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าไม่มีดวงจันทร์ดวงที่สองที่มันเล็กกว่าหรือใหญ่กว่ามีหนึ่งเดียวเราพูดถึงดวงจันทร์คือดวงนี้เท่านั้น เราพูดถึงอาทิตย์ดวงอาทิตย์คือดวงนี้เท่านั้นไม่ได้มีดวงอื่น เหมือนกันท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้ามีองค์เดียวองค์เดียวที่อยู่ในปัจจุบันนี้องค์นี้เท่านั้น แต่เราไม่ได้พูดถึงองค์อื่นๆองค์อื่นก็มี นะก่อนหน้านั้น แล้วก็ต่อจะไปอีกจากนี้ ซึ่งยังมาไม่ถึง ซึ่งยังไม่ได้ปรากฏมีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วด้วย แต่สำหรับองค์ที่ผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เรายังมีพระเจ้าอยู่ยังมีความสว่างไสว ของธรรมะฉายมาอยู่ แต่เรามองเห็นไปตามที่โอ้ตรงนี้ก็แย่ตรงนั้นก็เละ ทำไมคนเป็นอย่างนี้ทำไมสิ่งต่างๆเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ผู้คนเป็นอย่างนี้สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนี้ แต่ในความเละความมืด ความบอดความไม่น่าดีเนี่ย มันก็ยังมีแสงสว่างปรากฏให้เห็นบ้าง ใช่ไหมในสถานที่ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยในที่ทำงานเราก็คิดว่าเราไม่ดีเลยแต่ก็ยังมีคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพยายามอยู่ นะคนที่ อาจจะรักษาศีลได้บ้าง นะคนที่อาจจะมีการพูดช่วยให้กำลังใจบ้าง นะเราเจอตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับเป็นทางตัน นะท้อแท้ท้อถอยหมดกำลังใจเหมือนกับจะมืดบอดไปนะทางข้างหน้าไม่มีทางที่จะเดินไปอย่าพูดถึงว่ามันจะมีทางแล้วมืดเหมือนทางตันเลย แต่ว่าในชีวิตของเราก็ยังมีแสงสว่างมันมีทางอื่นทางเลี่ยงทางไปทางมาทางโน้นทางนี้ให้เราเลื่อนเดินไป ให้เราพอที่จะดำเนินไปได้ นั่นก็เพราะว่ายังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ คำสอนนี้ท่านผู้ฟัง นอกจากจะช่วย ตัวเรา เองให้ พ้นจากภัยยังช่วยคนอื่นได้ด้วย คือหมายความว่าคนอื่นที่ได้รับรู้ คำสอน มันเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ก็จะได้รับประโยชน์ด้วยก็ได้ประโยชน์ร่วมกันช่วยกัน ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าช่วยพระพุทธเจ้านะพระเจ้าพ้นแล้ว นะไม่ได้หมายความว่าช่วยพระธรรมนะพระธรรมก็บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีอยู่เดิมแล้ว ไม่ได้หมายความว่าช่วยพระสงฆ์นะ พระสงฆ์ใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาก็ดีอยู่แล้วแต่ช่วยคนที่อาจจะยังปฏิบัติไม่ได้ให้ปฏิบัติได้ดีขึ้น นะคำว่าช่วยกันที่พระเจ้าข้าพเจ้าได้พูดผ่านมาในรายการทั้งหมดเนี่ย หรือว่าจะพูดต่อไปบัดนี้เนี่ย ช่วยกันเนี่ยหมายถึงช่วยตัวของคนที่ช่วยตัวของพวกเราเองปุถุชนคนธรรมดา นะที่ยังไม่ได้ไปถึงไหน นะช่วยกันนะช่วยกันดึงขึ้นมานะบางทีคนอยู่ในตมท่านฟัง คนอยู่ในตมคนอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยสองคน แหมคนนี้ก็จะจมคนนี้ก็จะจม ช่วยกันก็ยิ่งจมหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นจึงต้องมีคนพอที่จะเป็นหลักที่จะช่วยได้ ถ้าสองคนนี้กำลังจะจมน้ำดึงกันไอ้เธอช่วยฉันสิฉันช่วยเธอสิ มันยิ่งจมหนักเข้าไป นั่นคือเปรียบเหมือนกับคนที่ ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ศีลก็ปฏิบัติไม่ได้สมาธิก็ไม่รักษาปัญญาไม่ต้องพูดถึง นะแล้วก็จะไป หาช่วยหรือจะมีคนแบบนี้มาช่วยเราโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีศีล มีสมาธิมีปัญญาพอจะทรงตัวได้บ้าง มีศรัทธา มีจาคะมีปัญญา พระเจ้าเคยเปรียบกับคนที่มีศรัทธาอย่างนี้ นะเปรียบกับคนที่กำลังจมน้ำ จมลงไปแล้วปุ๋มหายไปเลยโอ้โห หายไปเลย ไม่โผล่เลย หรือคน ตกน้ำโป้งจมลงไปโผล่ขึ้นมาได้เฮือกหนึ่งแล้วก็ดิ่ง ไม่โผล่ขึ้นมา แต่บางคนโผล่ขึ้นมาเฮือกหนึ่งมองไป 2-3 ทางแล้วก็จมต่อ แต่บางคนโผล่ขึ้นมาเฮือกหนึ่งมองไป 2-3 ทางไหนยังว่ายเข้าไปได้ นะว่ายขึ้นไปถึงฝั่งได้จนขึ้นฝั่งได้ก็มี นะแบ่งเป็นลักษณะนี้เราก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือช่วยกันในที่นี้คือช่วยคนที่ยังจมน้ำอยู่ ช่วยกันคนที่ยังต้องการว่ายข้ามฝั่งอยู่ โน่นพระอรหันต์อยู่บนฝั่งนู้นแล้ว นะพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่บนฝั่งนู้นแล้ว นะพระธรรมเป็นวิธีการเป็นแพเป็นพ่วงแพเป็นความพยายามของด้วยมือและเท้าที่เราจะสามารถพาเราข้ามฝั่งไปได้ นี่คือการช่วยกัน ช่วยกันคือช่วยคนที่ อาจจะจมน้ำอยู่เราเห็นเราพอช่วยเขาได้ แล้วเราก็ช่วยกัน นะบอกต่อบอกสอน นะบอกต่อบอกสอนคำที่เป็น สิ่งที่พระเจ้าสอนไว้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง หรือแม้อย่างคำสอนก็ตามแต่เป็นคำสอนที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ทีนี้บางทีพระเจ้าสอนไปท่านฟัง สอนไปสอนไป แต่ว่า คนทำมันทำตามไม่ได้ แต่พวกที่จมน้ำอาจจะทำตามไม่ถูกอย่างเงี้ยนะ เอาหรือบางทีแม้แต่พระสงฆ์เอง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ย ที่ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรเป็นเครื่องรู้ ที่จะออกจากทุกข์ได้เนี่ย บางทีก็ยังสอนไม่ถูกเหมือนกัน แต่เพราะว่าความสามารถในการสอนท่านฟัง เป็นของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ความสามารถในการสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นของพระพุทธเจ้าเท่านั้นพระสงฆ์ไม่ได้มีความสามารถในการสอน แต่ไม่ได้มีอยู่ใน เขาเรียกว่าบทที่เราสวดอิติปิโสนี่ ไม่ได้มีสุปฏิปันโน นั่นคือคุณสมบัติของพระสงฆ์ไม่ได้มี ความสามารถในการสอนแต่ว่ามีความสามารถในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรเป็น เครื่องรู้ที่จะให้ออกจากทุกข์ได้การปฏิบัตินี้สำคัญ พระเราจึงยกย่องพระสงฆ์ยกย่องสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ไม่ได้จำเป็นว่า จะต้องห่มเหลืองโกนผมนุ่งเครื่องแบบสีขาวหรือสีอะไร อาจจะเป็นพวกนอกเครื่องแบบก็ได้ แต่อย่างตำรวจนอกเครื่องแบบเราก็มีใช่ไหม อย่างเช่นเดียวกันนะฆราวาสก็เป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคได้ถ้าเธอเป็นคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในเครื่องแบบไหนอยู่ในสถานะใดๆเป็นสงฆ์ได้หมด นะพระพุทธเจ้าจะพูดเฉพาะเจาะจงถึงคนที่นุ่ง เหลืองโกนผมหรือห่มขาวนี่ก็จะพูดถึงลักษณะของภิกษุ หรือพวกนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์ลักษณะนั้นแต่ถ้าพูดถึงทั่วๆไปนะก็จะไม่ได้ระบุลงไปตายตัวว่าจะต้องมีเครื่องแบบนั้นโกนผมอย่างนี้ แต่ว่า ใครก็ตาม ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเพื่อที่จะมารู้ธรรมให้ออกจากทุกข์ได้เนี่ยอันนั้นนั้นเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคละ เป็นคำกว้างๆทางฝั่ง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตรงนี้ ในบางคนก็ปฏิบัติได้ก็มี บางคนก็ปฏิบัติไม่ได้ ปฏิบัติผิดก็มีปฏิบัติถูกก็มี ยังเกี่ยวพันกันด้วยอามิสอยู่ก็มี อามิสก็คือหมายถึงเครื่องล่อลวง เครื่อง ที่ต้องอาศัยเครื่องล่อ นะยังพัวพันอยู่กับสิ่งนั้น อย่างเรื่องพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้น นะหรือเรื่องพระเครื่อง รางของขลังสายสิญจน์พวกนี้ สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอน นะไม่ได้มีไว้ในคำสอนในคุณไปหากันในพระไตรปิฎกแต่สิ่งที่เป็นพระพจน์ที่พระเจ้าตรัสไว้จะไม่ได้ระบุถึงพวกนี้ แต่ว่าบางทีคนเอามาทำผิดเอาอย่างนั้นมาปนอย่างนี้มาปน คือคนทำเขาก็ ทำถูกบ้างทำผิดบ้างก็ธรรมดาใช่ไหมเป็นลักษณะของสาวกปฏิบัติได้ก็มีปฏิบัติไม่ได้ก็มี และที่มาบอกสอนต่อเขา สอนไม่ถูกก็มีแต่ว่าตัวเองจะปฏิบัติดีอยู่ นะก็ต้องยกย่องในฐานะที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่อาจจะสอนไม่ถูกก็ได้ นี่เป็นธรรมดาเพราะว่าความสามารถในการสอนและความสามารถในการฝึกคนที่ควรฝึกได้ยังไม่มีใครยิ่งไปกว่านี่เป็นของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว นะซึ่ง ลักษณะการที่จะฝึกคนที่ฝึกได้ นะสอนเทวดาและมนุษย์ได้นี่อยู่ในพระธรรมนั่นเอง อยู่ในธรรมคำสอนของพระเจ้า ถ้าคุณเอามาฝึกเอามาทำเอามาปฏิบัติตามเป๊ะๆนะเป๊ะๆเลย แล้วคุณก็ จะเป็นคนที่ปฏิบัติดีได้ ทีนี้เรื่องการสอนเราก็ต้องกลับไปดูที่คำสอน นะเรื่องการสอนจะ พระสงฆ์อย่างข้าพเจ้าเองเราก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าบางทีพูดผิดๆถูกๆก็มี นะบางทีง่วงนอนบันทึกเสียงตอนกลางคืนอย่างนี้ ง่วงนอนเอาก็พูดผิดก็มีต้องมาตามแก้ นะแก้เสร็จตัดต่อใหม่เอาส่งขึ้นไปอย่างนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะปฏิบัติเนี่ย เราก็ต้องกลับมาที่ตัวคำสอนที่แท้จริง นะคำสอนบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คนทำไม่ถูกเราต้องแยกประเด็นกันแต่สมมติคนเอาไปทำผิดทำไม่ถูก อย่างปัจจุบันเนี่ยโอ้มีหลายอย่างปะปนเข้ามาใน ลัทธิ อื่นๆหลายอย่างปะปนเข้ามาในคำสอนคนที่ปฏิบัติก็เหมารวมกันแบบว่าอันนี้พระพุทธเจ้าสอน แต่จริงๆ ที่สอนอยู่ 100% มีแค่ส่วนหนึ่งส่วนอื่นเอาอย่างอื่นมาปนมาปฏิบัติร่วมกันแล้วก็เหมารวมว่าเป็นคำสอนพระเจ้าหมด อย่างในปัจจุบันฮินดูอย่างนี้ เขาก็เอา สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมนี่ไปเป็น เขาเรียกว่าร่างอันหนึ่งของพระอิศวรอย่างนี้ หรือของพระศิวะนี่แหละนะ ที่ว่าจะคือเป็นการรวบศาสนาเลยว่างั้น เป็นการรวบคำสอนเข้ามาซึ่งก็ ถ้าเป็นคำสอนพระเจ้าเองก็บอกไว้ชัดเจนว่าจะไม่มีการเกิดอีกแต่ตัวพระองค์ไม่มีการเกิดอีกเราก็จะไม่ได้ไปเกิดอีก เราก็ต้องมาดูที่คำสอนตรงนี้นะกลับมาที่นี้เราจะสบายใจเลยนะว่าโอ้ พระเจ้าสอนบริสุทธิ์อยู่แล้วบางทีคนมันเอาไปทำไม่บริสุทธิ์มันก็เป็นเรื่องของคนนั้นที่เขาทำไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่เรื่องของตัวพระธรรมไม่ใช่เรื่องตัวพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผ่านไปแล้วตัวไม่มีอยู่แล้ว นะกายของพระเจ้าไม่มี มีแต่กายที่เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้น ร่างกายไม่ได้อยู่ให้ เรามาเห็น เรามาถามคำถาม นะพระเจ้าจึงบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า น่าเสียดายเป็นความชิบหายของสัตว์ทั้งหลายเพราะไม่ได้เห็นละไม่ได้ถามคำถาม นะก็ความที่เราไม่เห็นร่างกายของพระเจ้าแล้วเนี่ยนะ หรือความไม่ได้เห็นที่พระเจ้ามาเดินมาพูดมาสอนอะไรอยู่แล้วเนี่ย ก็เราก็จะไม่ได้เห็นจริยวัตรไม่ได้เห็นข้อปฏิบัติไม่เห็นความสามารถในส่วนนั้นของพระองค์ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นได้รับการบันทึกอยู่ในพระธรรมแล้ว แต่เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาพระธรรมนี้มาปฏิบัติเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค พระเจ้าจึงบอกว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะ นะที่จะทำเราเนี่ย ให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ให้ทำเราเนี่ยให้มารู้ซึ่งอริยสัจสี่ได้ ไม่ว่าคุณจะเข้าถึงส่วนไหนก็ตาม อย่าลืมนะหมายถึงว่าถ้าเราเข้าถึง ตัวคำสอนก็คือพระธรรมแต่ก็เข้าให้ถึงให้ถูก ให้มันถูกถึงคำสอนที่จริง นะบางทีมันเอามาปนกันเราก็เลือกเฉพาะส่วนที่ถูกบางคนปฏิบัติไม่ถูกนะเราก็ดูเฉพาะส่วนที่ถูกคำสอนนั้นบริสุทธิ์อยู่แล้ว นะหรือว่าเราจะเข้าถึงการปฏิบัตินะก็ดูที่การปฏิบัติอย่าไปดูที่คำสอน คำสอนก็ต้องกลับมาดูที่พระธรรม นึกออกไหมเห็นว่าเราเคารพนับถือ พระคุณเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์คนใดคนหนึ่งอยู่ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเยี่ยมเลย นะในขณะเดียวกันสิ่งที่ท่านถ้าเรานับถือท่านนั้นเป็นครูบาอาจารย์ นะเราจะมีความกลัวความละอาย ตั้งไว้อยู่อย่างแรงกล้าในท่านถ้าเราจะทำบาปเราก็กลัวครูบาอาจารย์จะตำหนิถ้าเราจะทำชั่วเราก็เกรงว่ามันจะเป็นสิ่งไม่ดี นะเราก็ทำดีซะ นะทีนี้นี่คือเรื่องของการปฏิบัติ แล้วถ้าเผื่อว่ามีการบอกสอนอะไรเราก็ต้องไปเทียบเคียงกับสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้ นะเราก็จะพบว่า การปฏิบัติของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นได้เราทำอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง การมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหมายความว่า เพื่อที่จะให้เราพ้นจากเจ้ากิเลสคือราคะโทสะโมหะ กิเลสคือราคะโทสะโมหะมันมากลุ่มรุมเผาใจเราให้ป่วยอยู่ ในที่ข้าพเจ้าเคยพูดในการธรรมะรับอรุณไปตอนหนึ่งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำยังไงให้เรา เหมือนกับมีระบบภูมิคุ้มกันกิเลสแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกิเลสเนี่ยมันเป็น โรคมันเป็นอาการเป็นความป่วยที่ปรากฏขึ้นในจิต นะเราต้องมีพวกระบบป้องกันอย่างร่างกายมีระบบเม็ดเลือดขาวมีระบบย่อยอาหารมีระบบนั้นระบบนี้ระบบน้ำเหลืองเพื่อที่จะ จัดกำจัดพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆออกไป ในใจเราก็ต้องมีระบบกำจัดเหล่านั้น ซึ่งกระบวนการเหล่านั้นก็อาศัย นะอาศัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ อาศัยความรู้ นะที่พระเจ้าตรัสรู้ นะอาศัยความดีความงามที่พระเจ้าทำมา อาศัยการปฏิบัติของเราสามอย่างนี้คือพระธรรมพระพุทธพระสงฆ์ นะอาศัยความรู้ นะที่ดีนั่นคือพระธรรม อาศัยตัวอย่างของการปฏิบัติดี นะที่ได้พาธรรมะของพระเจ้า อาศัยการปฏิบัติของเรา คือความเป็นพระสงฆ์ ในการที่จะ ผ่านพ้นล่วงปัญหา แต่ถ้าเราไปอาศัยอย่างอื่นพึ่งอย่างอื่น ในการที่จะแก้ปัญหาในใจของเราสมมติถ้าเรารู้สึกทุกข์ใจปวดใจเมื่อยใจ นะบางที เจอปัญหาลูกทำไมลูกเป็นอย่างนี้เจอปัญหาผัวโอ้โหหนักคูณสองเจอปัญหาเมียโอ้เป็นสามเท่าสามคนมีปัญหาหมดเลยในครอบครัวเอ๊ะทำยังไง นะมันเลยทำให้มึน จะหาอะไรเป็นที่พึ่ง แต่ถ้าเราเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ต้นไม้บ้างภูเขาบ้าง อิฐบ้างเหล็กบ้างปูนบ้าง นะของอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งของวัตถุข้าวของ แต่พวกนั้นจะพึ่งไม่ได้ นะอะไรที่คุณจับต้องได้เนี่ยอันนั้นพึ่งไม่ได้แน่นอนเพราะมันแตกมันเสียมันพังไปแน่นอน สิ่งที่จะพึ่งได้ นั่นคือพระพุทธพระพุทธจับต้องได้ไหมไม่ได้นะ หมายความว่ามันไม่สามารถจับได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นธาตุ มันไม่ได้เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แต่ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยคือความเรื่องอยู่ในใจ แต่พระธรรมจับต้องได้ไหม จับไม่ได้นะเพราะมันเป็นข้อมูลคือจับใบลาน ก็ไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่พระธรรม แต่พระธรรมเป็นข้อมูล ที่ดีอย่างพระพุทธเนี่ยคุณไปจับพระพุทธรูปหรือจับพระเครื่องอันนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้านะแต่ว่าพระพุทธเจ้าคืออะไรพระพุทธคือความรู้ นะความรู้พุทธะนี่แปลว่าผู้รู้อย่างพุทธพุทโธอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าผู้รู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเท่านั้น รู้อะไรรู้ธรรมะนั่นเองรู้ก่อนคนอื่นแล้วบอกสอนได้ความรู้ตรงนี้ความรู้ตรงนี้ นั่นคือพุทธะ ไม่ใช่อยู่ที่ใบโพธิ์ไม่ได้อยู่ที่ต้นโพไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปไม่ได้อยู่ที่พระเครื่องไม่ได้อยู่ที่ถ้วยกาแฟไม่ได้อยู่ที่จอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือแต่ว่า เป็นความรู้เป็นก็เรียกว่าเป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง นะเรารู้สึกได้ไหมรู้สึกได้จับต้องได้ไหมจับต้องไม่ได้มันไม่ได้เป็นของ นะหรือพระธรรม ไม่ได้อยู่ที่ใบลานไม่ได้อยู่ที่หนังสือแต่ว่าเป็นข้อมูลความรู้ อยู่ไหนอยู่ในใจของเรานั่นเอง อยู่ในใจของเรานะอยู่ในใจของคนอื่นได้ นะส่งผ่านกันได้ไหม ได้นะถ้าเขาพูดมาปุ๊บแล้วเราฟังปุ๊บธรรมะเกิดขึ้นในใจเราพังขึ้นมานั่นส่งผ่านพระธรรมนะ แม้แต่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคการปฏิบัตินั่นเองนะไม่ใช่ว่าไปจับตัวคนจับพระเหลือง นะหรือว่าจับบริขารแปดจับบาตรจับจีวร สังฆติพวกนี้นั่นไม่ใช่พระสงฆ์นะ นั่นเป็นแค่เครื่องแบบพระสงฆ์ นั่นเป็นตัวคนเป็นลูกชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าพระสงฆ์ในที่นี้คือการปฏิบัตินั่นเอง เราเอาการปฏิบัตินั้นมาไว้ในใจนั่นคุณเป็นสงฆ์ทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ในจิต มีข้อมูลความรู้นั้นไม่ใช่ว่าความจำได้นะ ความรู้ไม่ใช่ความจำได้แต่เป็นความ รู้เข้าไปในใจ ไม่จำได้ในสมองแต่เป็นความรู้เข้าไปในใจอย่างสมมติคุณปฏิบัติธรรมะอย่างนี้คุณโอ้ฌานหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอฌานสองเป็นอย่างนี้โอ้คุณศึกษาธรรมะมาละคุณจำอยู่ในหัวละอันนั้นเป็นส่วนของพระธรรม แล้วคุณเอามาเข้าไปในจิต พอฮับเข้าไปทำได้ วันนั้นล่ะวันพระทันทีเป็นพระพุทธเลยเป็นพุทธพุทโธอยู่ในใจ วันนั้นเป็นวันพระทันทีไม่ได้มันจะเป็นต้องรอวันพระที่เขาประกาศตามปฏิทินพระสงฆ์บางทีไม่รู้ว่าวันพระวันไหนวันโยมวันไหนวันพระพระก็ไม่ได้หยุดนี่ เรามารู้อยู่ในใจ ถ้าเรารู้วันไหนนาน พระเกิดขึ้นในใจของเรา ไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องพระไม่จำเป็นต้องเป็นใคร เรารู้ในใจของเราได้ นะเราปฏิบัติอย่างนี้อ้าวคุณเป็นสงฆ์ทันทีอยู่ในใจของเรา นะเราให้มีความมั่นใจท่านฟังให้มีความมั่นใจในรัตนะทั้งสามอย่างนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนะนี่หมายถึงของที่ มีมูลค่ามาก มูลค่ามากเปรียบเทียบกับเพชรนิลจินดาอย่างนี้ นะคือรัตนะ นะทองคำอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็จัดว่าเป็นรัตนะด้านกันแต่ว่าเป็นลักษณะของเงินมากกว่าเป็นรูปิยะ รัตนะนี่ก็เป็นพวก เพชรนิลจินดา นะซึ่งมันมีค่ามากทำไมมันมีค่ามากเพราะมันหายาก มันหายาก มันมีน้อยมันมีความแวววาว มันจึงเป็นของที่มีมูลค่าสูง ราคาของมันล่ะมูลค่ากับราคาไม่เหมือนกันนะ ราคามันจะสูงหรือจะต่ำก็อยู่ที่ความต้องการของตลาด นะถ้าตลาดมีความต้องการมาก การจัดหาให้ได้น้อยราคาก็สูง เพราะฉะนั้นของที่มีมูลค่าเนี่ย ราคามันสูงราคามันจะต่ำก็ตามมันมีมูลค่าสูงอยู่ดี ในอย่างเพชรนิลจินดาที่เราหามาบางทีสมัยบางสมัยเขานิยม ราคามันก็สูงบางสมัยที่เขาไม่นิยมราคาก็ต่ำ อย่างทองคำในปัจจุบันนี้ นะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ 20-30 ปีก่อนอย่างเงี้ย ทองคำบาทละ 3,000 บาทอย่างนี้ เดี๋ยวนี้โอ้โหเป็น 20,000 30,000 แต่เดี๋ยวมันตกมาหน่อยนะ10,000 กว่าบาทก็มี นะซึ่ง มูลค่าของมันยังเหมือนเดิม มูลค่าของทองคำเหมือนเดิมกับเมื่อ 20 ปีหรือเหมือนเดิมกับเมื่อ 50 ปีที่แล้ว นะมูลค่าเท่าเดิมแต่ราคาของมันเปลี่ยนแปลงไป นะเรากำลังพูดถึงมูลค่าของ รัตนะตรงนี้ท่านฟัง ไม่ได้พูดถึงราคาแต่ราคายกไปก่อนมันหาราคาไม่ได้แต่เป็นของที่หาราคาไม่ได้เพราะว่ามูลค่ามันสูงมากจริงๆมูลค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือรัตนะเนี่ยที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราความรู้ที่เราเรียนมาเป็นในหมวดของพระธรรม เอามาเข้ามาอยู่ในจิตของเราได้ มารู้ได้ ในการที่คุณเอาพระธรรมมาทรงไว้ในหัวสมองคุณคุณศึกษาหาข้อมูลที่บริสุทธิ์จริงๆตรงนี้ นะคุณจำความรู้ของคนอื่นเข้ามาจำความรู้ของพระเจ้ามา นั่นคือพระธรรมละดีแล้ว นะคุณพยายามที่จะเอาไอ้ความรู้จากสมองเนี่ยมาเข้าสู่ใจ การเดินทางตรงนี้11 นิ้วเนี่ย หรือประมาณ1 ฟุตจากหัวสมองมาหัวใจเนี่ยนั่นคือการความเป็นพระสงฆ์หรือการปฏิบัติที่เราจะทำไงให้ แม้สมาธิตรงนี้สติตรงนี้เข้ามาทรงไว้ในจิตของเราความเพียรตรงนี้เข้ามาทรงไว้ในจิตของเราความไม่ขี้เกียจขี้คร้านความเป็นอาชาในความไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากความอดทนความเด็ดเดี่ยวความห้าวหาญความต่อสู้ความละเอียดรอบคอบมีระเบียบวินัยว่องไวดีเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจของเรา การปฏิบัติตรงนี้ คือการเรียกว่าเป็นการปฏิบัติไงพระสงฆ์ไงสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคสุปฏิปันนะ เอามาแล้ววาบเกิดขึ้นในใจเป็นพุทธพุทโธในใจ เราไม่ได้มีว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะแต่ตรงนี้คือความเป็นผู้รู้สัมมาสัมพุทธะนี่มันยิ่งกว่านั้นอีกแต่มันต้องสอนคนอื่นได้แต่บางคนแบบจิตใจมันวางลงไปวาบขึ้นมาสบายใจแล้วโอ้ยฉันจะเอาละไปสอนชาวบ้านสอนโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันคนละหน้าที่กัน นะเราทำใจให้สบายต้องฟัง นะเราให้มีความมั่นใจในคำสอนของพระเจ้า นะเราไปทีละขั้นทีละตอน ปัญหาเจอบ้างมันก็มีเป็นธรรมดา ในชีวิตของเราไม่มีปัญหาไม่มี อยู่ในสังสารวัฏมีหมดทุกอย่าง คุณจะเอาอะไร คุณเกิดมาถึงขนาดนี้แล้ว เกิดมาขนาดที่เรียกว่า วนอยู่ในสังสารวัฏอยู่นั่นน่ะ ขณะที่ว่าเราไปเจอคน ที่มีความสุขมากมากโอ้ยอิจฉาเขาเหลือเกินทำไมเขามีความสุขสมหวังขนาดนี้ให้มั่นใจเรื่องในสังสารวัฏที่ยืดยาวมาตลอดกาลนานขนาดนี้คุณก็เคยเจอความสุขเคยได้รับเวทนาอย่างนั้นมาแล้ว หรือเราไปเจอคนที่เป็นทุกข์คนนี้มีความทุกข์มากจริงนะเป็นคนที่อะไรก็ไม่มีนะขัดสนทุกอย่างมีปัญหาในชีวิตปัญหาต่างๆก็เต็มรุมเร้าไปหมดนะแถมยังมีปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆด้วย ให้คุณมั่นใจเลยว่าคุณก็เคยเจอความทุกข์อย่างนั้นมาแล้ว เพราะว่าตลอดกาลนานที่ยืดยาวในสังสารวัฏเนี่ย สังสารวัฏนี่มันยาวมากท่านฟังเราพูดกันมาหลายๆครั้งแล้วว่ามันยาวขนาดไหน มันยาวนับไม่ได้ นะไม่ได้ว่ากี่แสนปีล้านปีมันยาวกว่านั้นอีกเป็นหลายกัป นะไม่ใช่ว่า2กัป3กัปแต่เป็นหลายๆสังวัฏกัปหลายๆวิวัฏกัป หลายมหากัปอย่างนี้เป็นต้น แต่ซึ่งในความยืดยาวนานตรงนี้ ผ่านมาเนี่ย บางทีก็ ไม่รู้คำสอนพระเจ้าบางทีก็รู้ เพราะฉะนั้นเราตอนนี้มันมีอยู่แล้ว มีรัตนะอย่างนี้เกิดขึ้นในโลกแล้ว มีรัตนะสาม นะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกแล้ว เป็นความหมายเบื้องลึก ที่อยู่ในใจของเรา เราเอาสิ่งเหล่านี้มาส่งไว้ในใจของเราได้ มีคำพูดที่เขาพูดกันมาว่า กราบพระพุทธ ระวังไปถูกอิฐหินปูนทราย กราบพระธรรม ระวังไปถูกใบลานหนังสือ กราบพระสงฆ์ระวังไปถูกลูกชาวบ้าน เราเอาสิ่งที่เป็นคุณธรรมนี้ มาส่งไว้ในใจให้ได้ แต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นภายนอก ไม่ได้เป็นอิฐหินปูนทรายแต่เป็นความรู้ในใจของเรา ไม่ได้เป็นใบลานเป็นหนังสือแต่เป็นข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในใจของเรา ไม่ได้เป็นตัวบุคคลแต่ว่าเป็นการปฏิบัติที่เราเอาไว้ในใจของเราได้ เราปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ รักษา เป็นผู้ที่ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทำอย่างนี้แล้ว ชื่อว่าคุณสามารถที่จะละกิเลสได้ กิเลสคือความเศร้าหมองของใจจะสามารถละไปได้สามารถปล่อยไปได้สามารถวางไปได้ ให้เข้าถึง สัมมาสัมพุทธะ ให้เข้าถึงความเป็นสวากขาตธรรม ให้เข้าถึงความเป็นสุปฏิปันนะ เราเดินไปอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะยังไม่รู้ เห็นรอยตรงนี้เห็นร่องตรงนี้เอ๊ะมันอาจจะเป็นพระพุทธธรรมสงฆ์ก็ได้ แต่ว่าปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราปฏิบัติตามศีลไปทั้งฝั่ง ปฏิบัติตามสมาธิไปเรื่องของจิตการทำความเพียรการสำรวมอินทรีย์ปฏิบัติไป ในเรื่องของปัญญา ในความเห็นการเกิดขึ้นความเสื่อมไป ในการเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง นะเราจะสามารถที่จะรู้ตรงนี้ได้ เราจะรู้ได้ว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นสัมมาสัมพุทธะ เราจะรู้ได้ว่าพระธรรมนั้นเป็นสวากขาตะ เราจะรู้ได้ว่าพระสงฆ์นั้นเป็นสุปฏิปันนะ ในวันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศกขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์